วันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวนางสาวสุธีวันหรือใบเตยนักร้องชื่อดังจำเลยคดีแชร์ forex ทรีดี คดีหมายเลขดำออ่าง เก้าแปดเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นายชาญวิทย์ทวีสินหรือลุกส์น้องชายและนายอมรกุศลทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาทเพื่อขอปล่อยชั่วคราวนางสาวสุธีวันหรือใบเตยเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยวันนี้ศาลอาญาสั่งเบิกตัวจำเลยมารับการไต่สวนเมื่อถึงเวลานัดศาลไต่สวนพยานเพียงปากเดียวคือใบเตยโดยใช้เวลาในการไต่สวนประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นได้นัดฟังคำสั่งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวใบเตยตีราคาประกัน ห้า ล้านบาทให้ใส่กำไล อี เอ็ม พร้อมวางเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศยกเว้นจะได้รับอนุญาตจากศาลและให้มารายงานตัวตามกำหนดซึ่งภายหลังได้รับทราบคำสั่งใบเตยอยู่ในอาการที่ดีใจและกอดกับครอบครัวที่มาให้กำลังใจซึ่งขณะนี้ทนายความและญาติอยู่ระหว่างทำสัญญาประกันและหมายปล่อยตัวจะส่งไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อปล่อยตัวใบเตยในช่วงเย็นวัน